สวัสดีครับพี่ๆนะทุกนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ว่าจะมาแนะวิธีทำตะกร้อครับ ดวงเบ็ด3ขอ แบบนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีสายออกซิเจน กาวร้อน คีม แล้วก็กรรไกรครับ ตะกร้อที่ผมใช้วันนี้ก็มีตะกร้อ 2.5 เซนนะครับ ส่วนดวงเบ็ด ผมจะมัดไว้ลักษณะนี้นะครับ ทำเป็นห่วงไว้ นี่ครับ โอเคครับ เริ่มเลยนะครับ อันดับแรกผมก็จะมาตัดสายออกซิเจนครับ ประมาณ 1 นิ้วครับ ความยาว ตัดแล้วก็ผมจะกรีดตรงกลางสายครับ ตัดออกเลยนะครับ ตัดยาวสุดไปเลย แล้วก็มาเจาะรูอีกฝั่งหนึ่งครับ เจาะรูตรงกลาง เจาะรูตรงกลางนี่ครับ เจาะนิดเดียวครับ ประมาณ 5 มิล แล้วนำรูที่เราเจาะเอามาเสียบเข้า ตรงห่วงตะกร้อนี่ครับ นี่ครับโผล่มาลักษณะนี้ แล้วเราก็ใช้คีมดึง ให้มันเข้าไปข้างในครับ นี่ครับ ให้คีมดึงเข้ามาให้ได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะมีสายออกซิเจนอีกตัวหนึ่งครับ ผมจะเอาไว้ปิดตรงหัวปลายสายครับ ตัดแค่นิดเดียวครับ ก็เอาประมาณสัก 2-3 มิล 2 ตัวนะครับ ไว้ปิดหัวซ้ายขวา ทีนี้ก็นำดวงเบ็ดที่เรามัดไว้แล้ว ที่ทำเป็นห่วงไว้ แล้วก็เอามาร้อยเลยครับ ร้อยตรงตูดตะกร้อเลย นี่ครับ ตัวหนึ่งร้อยตูด ส่วนอีก2ตัวเราก็จะมาร้อยตรงหัวห่วงนี่ครับ ซ้ายขวา ส่วนตัวไอ้ความยาวของไอ้เบ็ดที่ผมมัดไว้นี่ผมยาว85นะครับ85เซน ไม่ใช่นี่หว่า88เซนครึ่งครับ ขอโทษครับพูดผิด นี่นะครับ ร้อยเข้าไปให้ได้สองข้าง นี่ครับ พอเข้าดวงเบ็ดไปแล้วก็ เราก็ดึงให้สายเอ็นเนี่ยลงมาตรงร่องที่เรากรีดไว้ข้างแรกครับ นี่ครับ ยัดลงไปไอ้ตรงร่องที่เรากรีดไว้เนี่ย ครับกรีดตรงเนี้ย ทีนี้ก็สายไอออกซิเจนที่เราตัดไว้ตัวเล็กๆสีขาวฮะ แย่เข้าตรงเบ็ดครับ นี่ครับแล้วเราก็เอามาล็อกไว้ตรงหัวสายยางสีส้มตัวนี้ครับ ใส่สองข้างนะครับ คือตัวนี้มันจะช่วยกันไม่ให้สายหลุดออกมาครับตอนที่ปลาดึงครับ นี่ครับพอเสร็จแล้วมันจะออกมาลักษณะอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ ใช้กาวร้อน หยอดตรงปลายไว้ครับ ตรงปลายสองข้าง เพื่อไม่ให้ตัวกันเราหลุดออก พอเราทำเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ นี่ครับ จากที่ผมเคยใช้มามันก็โอเคครับ เวลาลงน้ำมันก็ไม่ค่อยพันกันนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ ผมมองว่าดวงเบ็ดขอเบ็ดเยอะ มันก็โอกาสได้ปลาเยอะเหมือนกันครับ โอเคนะครับ นะ ลองทำดูกันนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรติชมก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ